เราจะไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงไทยก้าวไกลนะครับหญิงชายก้าวไกลสินะฮะ คุณจเด็จ เชาว์วิไลนะครับเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ละครเนี่ยนะครับแรงเงาที่กำลังออกอากาศอยู่เขาบอกว่าแรงไม่แพ้ในส่วนของ ละครก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็เป็นละครที่หลายต่อหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทั้งในเชิงบวกทั้งในเชิงลบนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่มันมีผลกระทบต่อเยาวชนต่อคนไทยนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ติดตามละครกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณจเด็จครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณคุณจเด็จฮะเรื่องละครแรงเงาที่กำลัง on air กำลังออกอากาศอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีเสียงตอบรับมีปฏิกิริยากันเยอะนะครับทั้ง ในวงการต่างๆมากมายก่ายกองในมุมของคุณจเด็จเนี่ยมองว่าละครในลักษณะอย่างนี้มันเป็นสูตรสำเร็จไหมสำหรับละครบ้านเราฮะ
เอ่อ <clears throat> มันก็มีทุกช่องนะครับตอนนี้คงไม่เฉพาะช่องใดช่องหนึ่งซึ่งก็จะเห็นว่า
อืม
อ่าบางช่วงก็คือผมเสียดายนะบางบางช่วงละคร บางช่องเนี่ยก็ก็ได้รางวัลนะครับในเรื่องการให้พูดถึงบทบาทผู้หญิงที่ค่อนข้างต่อสู้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่าบางช่วงเขาก็แบบเชื่อเขายังมีความเชื่อว่าไอ้การที่จะทำให้คนดูมากๆเนี่ยต้องเป็นละครซึ่งอ่าวนเวียนอยู่การอ่ามีปัญหาครอบครัว
อืม
ผู้ชายมีภรรยาหลายคนผู้ชายชอบใช้รุนแรงและผู้หญิงก็ยอมอะไรเงี้ยหรือว่าผู้หญิงก็ต้องมานั่งทะเลาะกันเพื่อแย่งผู้ชายอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
เราก็จะเห็นวนเวียนอยู่อย่างนี้ซึ่งผมคิดว่า อ่า ผมคิดว่าโอเคถ้าเกิดจะเข้าใจอยู่เรื่องบางทีการตลาดมันก็อาจจะจำเป็นแต่บางทีเรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันวนเวียนอยู่มันไม่ใช่แค่ช่องเดียวหลายช่องแบบนี้เนี่ย
อืม
ประชาชนเนี่ยหรือว่า คนที่เขาดูเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เหมือนกับมันไม่มีทางเลือกนะฮะ
อืม
บางคนเขาก็ไม่ได้มี จอดาวเทียมที่จะได้เลือกได้หลายช่องใช่ไหมฮะ
อืม
นั้นบางคนก็ได้ได้ดูโดยบางทีผมรู้สึกว่าบางทีเขาก็เออเหมือนคือคือคือมันก็เลยเป็นปัญหาแล้วเยาวชนเนี่ยผมเชื่อว่าบางทีเขาแยกแยะไม่ออกนะครับ
ครับ
แล้วจากมีงานวิจัยเขาค่อนข้างออกมาค่อนข้างชัดว่าเยาวชนเองได้ ดูภาพของความรุนแรงเนี่ยที่ดูจากละครเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับซึ่งเด็กที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณ
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนี้งานวิจัยนะฮะ
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่แล้วก็
อืม
ฉากที่ดูกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เป็นความแรงนะฮะ
อืม
ทั้งความแรงทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจ
ครับ
จนถึงเรื่องทางเพศด้วยนะครับ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งผมก็เลยห่วงว่าถ้าเกิดละครเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้บทบาทของผู้หญิงเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางบวกเนี่ยค่อนข้างมากเห็นภาพไหมครับ
ครับ อืมอืม
เราเห็นผู้หญิงที่มาเป็นผู้บริหารเป็นอะไรเยอะแยะหมดนะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งนายกก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า เราจะเห็นว่าเนื้อหาของสื่อไม่ว่าละครหรือว่าโฆษณาต่างๆหรือว่าสื่ออย่างๆเราจะเห็นว่าบทบาทผู้หญิงมันดูเหมือนย่ำอยู่กับที่นะฮะ
อืมอืมทั้งทั้งที่ทั้งที่โลกของความเป็นจริงเนี่ยผู้หญิงมีบทบาทเยอะในยุคสมัยปัจจุบันแต่ว่าละครเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยก้าวไปไหนสักเท่าไหร่
ถูกครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมอยากย้ำไงว่า
ครับ อืมอืม
ผู้หญิงไทยตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
แล้วเมื่อวานผมก็ดูอยู่ฉากหนึ่งนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าเออเวลาเขาทะเลาะกันแล้วก็มีคนอยู่รอบข้าง
อืม
ถ่ายคลิปเนี่ยผมว่าโดยความเป็นจริงมันไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นนะครับ
ครับ
น่าจะเข้ามาช่วยห้ามหรือช่วย
อืมอืมอืม
เอ่อไม่ใช่ช่วยกันดูแล้วก็เชียร์กันให้ตบกันอะไรเงี้ยคือว่าสังคมไทยมันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับ อืมอืมคือคือด้านหนึ่งเนี่ยคุณจเด็จอาจอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าก็คือว่าละครบ้านเรามันต้องแข่งขันกันสูงมากในแต่ละช่องเนี่ยนะฮะคือถ้าคนวงในเขาก็จะรู้กันว่าเอาละถ้าแรงไม่พอสู้คู่แข่งไม่ได้ก็จะไม่อนุญาตให้อ่อนแออะไรทำนองอย่างนี้ฮะ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการแข่งกันในทางที่ไม่สร้างสรรค์เห็นภาพไหมครับ
ครับนั่นน่ะสิฮะ
ซึ่งซึ่งผมนึกว่าเอ๊ะทำไม สังคมไทยเป็นสังคมซึ่ง
อืมอืม่
เอ อ ผ่านอะไรและอีกหน่อยก็ต้องสู้กับต่างประเทศเป็นอีกหน่อยจะเข้าอาเซียนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเนื้อหาละครเราทำไมวนเวียนอย่างนี้หรืออย่างดูเกาหลีเราก็เราก็เห็นนะแม่กระทรวงวัฒนธรรมจะบอกเราอยากเป็นแบบเกาหลีใช่ไหม
อืมอืม
ทำไมเกาหลีก็ถึงมีละครอะไรที่สร้างสรรค์ไม่ได้วนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เขาจะมีเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดไปย้ำเรื่องฉากแบบนี้มากถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งผมก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่าพวกเราไม่ได้แข่งกันที่จะทำให้มันก้าวหน้าแต่แข่งมันไม่สร้างสรรค์แข่งกัน
อืมพยายามที่กระชากเรตติ้งคราวนี้ผมถามตรงๆคุณจเด็จฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรยาก็ดีไม่ว่าจะเป็นแรงเงาก็ดีหรือหรือละครเรื่องอื่นๆนะฮะตอนนี้ที่พูดถึงกันเยอะก็คือแรงเงาเนี่ยคือคือภาพในการนำเสนอหรือว่าสาระของของเนื้อหาที่ออกมามันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ผมก็จะว่าส่วนที่ไม่เห็นด้วยหรือพยายามเรียกร้องมาตลอดว่าเอาค่ะเอาเรื่องละครเหล่านี้ไปอยู่หลังสี่ทุ่มดีไหมหรือไม่ก็มีการจัดเอ่อเอ่อเรทของคนดูหรือพยายามที่จะเปิดพื้นที่
ย้ำเวียนอยู่ที่
ในเชิงในเชิงสร้างสรรค์มากกว่านี้คือผมได้ยินได้ฟังพูดกันมายาวนานมากแต่ว่าในทางปฏิบัติมัน มันมันทำไมมันเปลี่ยนหรือว่ามันมันทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางหรือว่า
มันไม่มีกฎหมายไม่มีมันไม่มีกฎหมายควบคุมนะฮะ
ถูกจังหวะจังเวลามากขึ้นไม่ได้คุณจเด็จฮะ
เข้าใจไหมฮะมันไม่กฎหมายที่เข้ามาควบคุมเอ
ครับ อืม่
อ เอ่อที่มันจะต้องปฏิรูปสื่อแบบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
หรือถ้าเกิดสื่อเนี่ยเชื่อว่าอ้าวมีกบวคุมแล้ว
อืม
มีคนคุมเราคุมกันเองได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
มันต้องมีกฎหมายที่จะคอยดูแลว่าสื่อไหนที่มันเป็นสื่อที่เป็นพิษต่อ ต่ออะไรอะ ต่อคนในสังคมต่อเยาวชนเนี่ยมันควรจะต้องมีกฎเกณฑ์นะถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่นี้ดูแลกันเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะหรือกบวดูแลเนี่ยเราก็จะเห็นบางเรื่องอ้าวไม่ควรจะเซ็นเซอร์ก็ไปเซ็นเซอร์
อืมอืม
อันไหนที่ควรเซ็นเซอร์ก็ไม่เซ็นเซอร์อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้แล้วแล้วจะให้ประชาชนคิดยังไงครับคือพวกผมก็เป็นประชาชนธรรมดาถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
ไม่ได้มีอำนาจอะไรนั้นเนี่ย เราก็พยายามที่จะเสนอกันว่าเอ๊ะมันควรจะต้องกฎหมายมีกฎหมายในการปฏิรูปหรือควบคุมสื่อไหม
ครับ
ในเรื่องการทำแบบนี้คือไม่ได้หมายความว่าไปทำให้ ควบคุมเรื่องเสรีภาพนะครับ
อืมอืม
แต่ ดูสื่อยังไงที่มันเป็นสื่อที่เป็นพิษเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการดูแลบ้างไม่ใช่ว่าคุณทำอะไรได้ทั้งหมดกันถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ในแง่เรื่องแสดงการออกความคิดเห็นเนี่ยผมผมก็ผมคิดว่าก็ควรจะมีเสรีภาพอะแต่ถ้าเกิดสื่อมันที่มันสะท้อนออกมาที่มันทำให้เยาวชนเนี่ยงานวิจัยมันก็ออกมาชัดนะว่าเยาวชนเองต้อง
อืมอืม ครับ
มานั่งดูแล้ว
อืมอืม
เด็กก็อายุตั้งแต่หกถึงสิบสี่เนี่ยดูวันหนึ่งกี่ บอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับ เอ่อหกสิบชั่วโมงที่เป็นละครนะครับ
ครับ
แล้วเนื้อหาละครหกสิบชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมี ครั้งหนึ่งเอในช่วงหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งก็จะมี
อืมอืม
สี่ครั้งที่จะเป็นส่อไปในทางเรื่องเพศ
ครับ
สี่ครั้งส่อไปเรื่องความรุนแรงทางเพศอะไรเงี้ย
อืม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 ซึ่งซึ่งซึ่งสื่อเหล่านี้เนี่ยมีผลกับเด็กอันนี้เป็นเป็นอ่าตัวเลขที่มีที่มาที่ไปมีผลเป็นผลของการวิจัยไม่ใช่ไม่ใช่อ่าพูดกันโดยทั่วไปนะฮะ
แล้วก็ ถูกครับที ดีไอเขาทำวิจัยกับไอ้
ครับ
Media Monitor นะครับเขาทำแล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับทำเป็นการ์ตูนง่ายๆที่เผยแพร่คนได้รับรู้นะครับ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งคนที่เอามาเอามาให้ประชาชนรับรู้ก็จะมีแค่ช่องเดียวคือช่องทีวีไทยช่องอื่นก็ไม่เอามานะครับเพราะมันเข้าเนื้อตัวเองเห็นภาพไหมครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับใช่ใช่คุณคุณจเด็จในอีกมุมหนึ่งเนี่ยข้าอาจจะมองอย่างนี้ข้าอาจจะมองว่าโอ้นี่แหละคือภาพของอ่าผู้หญิงไทยหรือแม้แต่หนุ่มไทยในยุคสมัยปัจจุบันก็คือพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากจะทำอันนี้คืออาจจะเป็นเป็นส่วนน้อยนะแต่ว่าก็มีมีพยายามกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะบอกว่านี่แหละคือคือข้อเท็จจริงในสังคมที่มันเป็นอยู่
ใช่ครับอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ข้อจริงเนี่ยตอนนี้คือต้องเข้าใจนะฮะว่า
อืม ครับ
เวลาพวกผมแก้ปัญหาเรื่องความแรงในครอบครัวนี้มันแก้ไปในเชิงสร้างสรรค์แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ไม่มาตอกย้ำว่าผู้ชายต้องเป็นคนอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เราพยายามหาความที่สมานฉันท์คือครอบครัวของครอบครัวผู้ชายก็ปรับตัวได้เขาพร้อมจะรับผิดนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็กลับมามีครอบครัวที่เข้าใจแต่โอเคปรับตัวไม่ได้แน่นอนเขาอาจจะเลิกลากันไปอันนี้ก็เป็นทางเลือกใช่ไหม
อืมอืม
แต่ตอนนี้ในการแก้ปัญหา ในสากลเนี่ยเขาทำในเชิงสร้างสรรค์แล้วนะครับเขาไม่มาพูดเลยว่าโอ้โหผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้
ครับ อืมอืมอืม
มีชีวิตนี้กูปรับตัวไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเป็นมันเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ครับ
ครับ อืมคุณคุณจเด็จเราเคยประสานกับทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าเคยประสาน
เรา เขากระทรวงท่านเขาตอบแล้วเขาไม่มีอำนาจครับเขาบอกว่าต้องไปที่กสทชซึ่งผมก็งงๆอยู่นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
แล้วตกลงใครเป็นเจ้าภาพฮะใครเป็นเจ้าภาพกันเนี่ยต้องต้องเป็นกสทชเหรอฮะ
ผมเขาบอกว่าไปกบ ช่องครับกบช่องครับ
อ๋อกบของช่อง
ใช่ซึ่งผมเข้าใจครับ
แต่แต่ว่าถ้าเป็นระดับนโยบายให้มันเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันต้องไปที่อ่าในส่วนของฝ่ายที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการหรือรัฐบาลถูกต้องไหมฮะ
ถูกครับใช่ครับใช่ทีนี้ปัญหาคือว่า
ครับ อืม
ทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเขาตอบแบบนี้ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงครับ
อืมอืมอืม
เขาก็ตอบมากับสื่อมวลชนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เขาไม่มีอำนาจเขามีอำนาจแค่เฉพาะไอ้
ครับ
พวกหนังต่างประเทศนะพวกนี้ครับหรือว่าสื่อที่มันผลิตไม่เกี่ยวกับละครนะว่าละครมีกบวช่องอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ผมก็ยังไม่ไม่เห็นกบวช่องออกมาพูดอะไรเรื่องนี้เลยนะครับ
อืมอืมอืมเอาละเอาละก็ก็คงจะต้องคงจะต้องเจอกับปัญหาอย่างนี้กันอีก
อีกยาวครับ
อีกยาวฮะอีกยาวนะจะเป็นเรื่องหนังเรื่องยาวนะคุณจเด็จแต่ว่า
ผมผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีการกฎหมายมาควบคุมสื่อที่มันเป็นพิษนะบ้างนะ
ผม ครับครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับในการที่จะพยายามที่จะระมัดระวังหรือว่าให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคนที่ดูจะเป็นลูกหลานจะเป็นเพื่อนจะเป็น น้องหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็พยายามนะแล้วก็พยายามหาอะไรที่มันเป็นเชิงบวก เพราะว่าอย่างที่ฟังจากคุณจเด็จพูดไปเมื่อสักครู่คือพอไปดูละครละครเหล่านี้มันมีอิทธิพลต่อต่อความรู้สึกของเด็กเวลาเขาโตขึ้นมานะฮะความความความคิดของเขาเนี่ยมันจะมันจะ
ถูก ครับ
คล้ายๆกับมันมีผลโดยตรงเลยล่ะมันมีผลต่อต่อ
ถูก
ต่อความคิดของเด็กๆเหล่านี้ของเยาวชนเหล่านี้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับครับก็ให้กำลังใจกันนะฮะคุณจเด็จฮะยังไงยังไงเสียผมเข้าใจว่า
ครับครับยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
คนที่มีความเห็นสอดคล้องอย่างนี้ก็มีอยู่เยอะนะฮะขอบคุณนะครับคุณจเด็จครับ
ครับครับยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะคุณจเด็จ เชาว์วิไลนะครับผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะฮะ